สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับเอาสั้นๆง่ายๆเข้าใจบอกหวยกันเลยไม่ใช่เลขผมนะเลขคุณยายที่ผมไปถวายภัตตาหารเพลเมื่อวันก่อนคุณยายบอกเลยสองหาสองหานั้นมาจากไหนแต่อยากให้ทุกท่านทุกคนที่ชม ให้เห็นบรรยากาศให้เห็นคำบอกของคุณยายดีกว่าว่าไอ้สองหานั้นมาจากไหนแล้วก็ดูบรรยากาศในการทำบุญทำทานถวายภัตตาหารเพลที่วัดแท่นศิลาตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับขออนุโมทนาบุญแล้วก็ไปชมกันครับ นี่ก็คือบรรยากาศครับบรรยากาศที่โรงทาน ยังนี่ครับโรงทานไอติมโอ้โหบรรยากาศนี่กันหลายคนหลายมากครับแป๊บเดียวหมดนะครับโรงทานบอกว่าเป็น อาหารหวานข้าวต่างๆแป๊บเดียวหมดเพราะว่าคนหลายครับข้าวปุ้นก็เหลือแต่น้ำยาเส้นหมดครับ <laughs> หลายครับนี่นะฮะนี่โรงทานคือกันนะฮะโอ้ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับไฮไลท์โอ้กะละมังครับกะละมังโอ้ยโรงทานครับขออนุโมทนาครับเอาเจ้าภาพที่เพิ่นมาทำบุญในครั้งนี้ครับเป็นโรงทานเอากะละมังมาแจกให้กับผู้ที่มารวมทำบุญในครั้งนี้ผู้นี้ก็เอาสองใบเพิ่นได้มาสองรอบเพิ่นได้แต่เพิ่นข้าเจ้าเพิ่นก็จำได้เนาะ <laughs> เพิ่นก็ว่านี่ได้แล้วได้แล้วออกไปว่านะ <laughs> คนเองจริงๆกับครอบครัวบางคนนี่ก็มีสองครอบมีครอบครัวละ2คน3คนเพิ่นก็สิมาหมดได้เพิ่นหัวแจกเนาะ ไปจังสั่นแหละเอาละบ่เป็นหยังแต่ว่าก็เกือบว่าวุ่นเลยครับเกือบวุ่นวายนะเกือบวุ่นวายเพราะหยังครับเพราะว่าเลี้ยงแถวกันคนหลังก็สิบ่ได้แย่กันไปแย่กันมาจังซี่ละเอ้าได้กันไปทุกคู่ทุกคนนะครับกะบอกคู่กันแหละเพราะว่าคนหลายแห้งครับคนเยอะมากนะครับแต่ว่าเด็กนี่ไม่ได้ให้แจกนะไม่ได้แจกเด็กนะครับพวก เป็นกะละมังคู่ถังกะละมังเนี่ยให้คนเฒ่าคนแก่นะเพราะว่าเด็กเนี่ยให้เสื้อผ้าแจกเสื้อผ้าเด็กไปนะครับนี่คือบรรยากาศที่วัด แท่นศิลานะครับที่ตำบลนานวลนะครับบรรยากาศของ เพิ่นไปถวายภัตตาหารเพลนะโอ้อิ่มบุญนะอิ่มบุญแล้วก็ได้ของไปด้วยนะครับเอามาดูบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศโรงทานเสื้อผ้านี่ <laughs> บรรยากาศโรงทานเสื้อผ้านะครับก็เหมือนกับ มาซื้อของราคาถูกเนี่ย ประมาณเนี่ย มันเหมือนกับตลาดนัดน่ะเหมือนตลาดนัด ราคาถูกประมาณนี้คนจะยื้อแย่งไปเลยโอ้ ทุกคนที่มาเนี่ย ไม่เอาตัวเดียวแน่นอนฮะ ไม่เอาตัวเดียวแน่นอน บางคน 2 ตัว 3 ตัว บางคนทั้งเสื้อผ้าทั้งเสื้อ มีของใหม่ๆด้วยนะ ของใหม่ๆที่คุณพี่เขาเอามา เพราะว่าคุณพี่เขาขายเสื้อผ้าอยู่ก็ มาที่บ้านก็เอามาแจกด้วยนะครับ ก็ เป็นสีสันโรงทานทั้งคุถังกะละมังเนี่ยนะแล้วก็แจกเสื้อผ้าไปด้วยนะฮะ
ไปหยัง เลขหยังก็ สองหาสองหา เอ้ยเอ้ยไปหยัง เลขหยังก็ สองหาสองหา เอ้ยเอ้ย
นั่นคือบรรยากาศนะครับเล็กน้อย เอาเป็นว่าสองหานี่สงสัยยอดจะเป็นยอด คุณยายว่ามาจากเลขถ่ายการบริจาคนะทำบุญนะเวลาไปทำบุญถวายภัตตาหารเพลก็จะรวบรวมได้ 30,000 กว่าบาทมันเลขถ่าย 2.25 สตางค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเลขเนี่ยคุณยายแบบชอบมากเลยสองหาว่าจะนำไปเสี่ยงโชคเบิงนะก็เลยนำมาบอกให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทาง ผมว่าหลายๆคน อาจจะชอบเลขนี้ ใครชอบเลขนี้บ้างครับ 2552 พิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เผื่อมีโชคไม่แน่นะ อาจจะมาก็ได้นะ 25 งวดนี้ <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีโชคถูกหวยกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ